นี่จ้าเบิ่งเพื่อนๆวันนี้มาทำสวนค่ะเดี๋ยวทำให้นี่แหละจ้ะผลงานจ้ะเบิ่งพวนแต่บักไก่นึงคนละแขนเข็นหมดเอาโลด เสียหญ้าปานว่าเสียหญ้าอ้อยเอาโลดตายตายพี่น้อง พวนนะจ้ะ อันนี้ก็ถังน้ำปลาแดกเอาคือมีฝาปิด <laughs> นี่นะจ๊ะเนาะมาเบิ่งยาวบ่ยาวพวนน่ะมือเดียวเสร็จเลยพุ่น เห็นบ่ ใจแรงงานผู้เฒ่าคักเด้อ เพิ่นขยันขันแข็งเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเพิ่นก็โอ้ยมื้อแลงก็สิได้กินยาพาราหายาพาราให้ล่ะเนาะเบิ่ง เนาะพี่น้อง สวนซื้อสวนปีละ หลายล้านอยู่ <laughs> นี่ ว่าสิปลูกพริกขาย หมู่ก็มาถิ่มให้จากแล้วลงทุนตั้งบักหลายล้านเด้นี่นะพวกเจ้าฮู้บ่ เนี่ย ซื้อมากางผ้าเต็นท์สิปลูกพริกขาย หมู่ก็ถิ่มให้จากซ้ำเพิ่นย้ายบ้านหนีหมดทุกคนเหรอเขาไปอยู่เมืองไทยหมดเหรอ พวกน่ะผู้ใด พวกน่ะจะสวน อันนี้ก็คนเฮ็ดสวนมันก็หนีให้จาก แต่ปลูกผู้เดียวเลยอีเงาะอันนี้บ้านห้าง <laughs> เออจ้ะเพิ่นมันคือหยังนี่เนาะ
นี่แหละชีวิตไฮโซของฉัน
นี่แหละจ้ะชีวิตนี่แหละจ้ะเมียฝรั่ง
ไฮของฉัน
เมียฝรั่งขี้ทุกข์ <laughs> เมียฝรั่งกูก็ว่า
เหลือแต่ขุดแมงกิจีอยู่
เมียฝรั่งเมียฝรั่งเนาะเพิ่นก็ว่าเนาะ อุตส่าห์หนีจากเสียหญ้ามันหญ้าอ้อยมาแต่เมืองไทยแล้วยังได้มาเสียอยู่นี่อีกอยู่โอ้ย Oh my god <laughs> นี่เฮียนจะว่าจะปลูกพริกขายลงทุนหลายล้านตัว
บ่ดอก
อันนี้ก็กินได้เห็นบ่นี่
นะผ้าคือผ้าขี้ริ้วห่อทอง
เห็นบ่ ขยันอุบาทอุบายผัวบ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ดตัวพวกนี้พวกอันอึดเวียก
ห่อทองอันสิ
งานอดิเรกเพิ่น นี่แหละจ้ะพวน สวนน่ะซื้อเด้
เขาให้อยู่
จ้างเป็นปี
ก็บ่อยากอยู่ดอกอยากลำบากมันหนา
เห็นบ่
บ่ออก
ออกกำลังกายแขนโอ้ยตายแล้วเนาะได้เอาพาราให้กินแล้วเนาะเย็นนี้เนี่ยต้องกินรัดนะ ช้ำคู่กันแท้โดดโอ้ยตายตายตาย จมูกไหล อันนี้กับท่านผู้ชม แต่อันนี้เฮียนเบิ่งโหกหกปานน่ะว่า VIP อุกิ่งโหดากอันนี้ก็นั่งค่ะมาให้กำลังใจกันซื่อๆเพิ่นเป็นท่านผู้ชม ซื่อๆมาให้กำลังใจซื่อๆเออ เพิ่นก็มีสวนของเพิ่นคือกัน
ใช่ผักเด้
มีผู้ช่วยเยอะยังว่าเออ
นั่นไปอยู่นั่นน่ะ
นะ
กะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำดอกม่วงน่ะเวลามันใหญ่เป็นดอกมันเป็นจังไดไปเบิ่ง
นี่มาสิมาเบิ่งของแท้พี่น้อง นี่คือกะหล่ำเดสีม่วงเดกะหล่ำอีหยังก่อฮึ กะหล่ำบ้านเฮาแหมสีม่วงม่วงแหมมันสิมีสีเขียวสีม่วง เห็นบ่จะเวลามันออกอันนี้แล้ว เป็นดอกนี่มันเป็นจั่งซี้เด้นี่พี่น้องนี่ ดอกกะหล่ำม่วงเด้นี่ นี่เห็นบ่ ดอกกะหล่ำม่วงจ้ะ ดอกกะหล่ำม่วง น่ะจ้ะที่ เป็นล็อกไผล็อกมันเนาะจ้ะเนาะเบิ่งหมู่เจ้าว่า เป็นจั่งใด อันนี้ก็ล็อกไผล็อกมันเด้นี่ เห็นบ่ อันนี้กะหล่ำม่วงมันออกดอก มันกลายแบบ มันกลายห่อแล้วเนาะจ้ะเนาะไปจั่งซี้มันก็สวยดี อันนี้ก็แท็งน้ำเก็บน้ำเก็บน้ำ
โรนัลโดลูกมันตายตัว
เนี่ย
มันได้ลูกเศษ
แท็งน้ำเก็บน้ำไว้ถ้าหดผัก นี่
บ่มันได้ลูกเศษ
มาจ้ะ นี่ทางนี้ก็นี่คือกันสวนไผสวนมัน นี่
ลูกชายตาย
เมื่อก่อนเอาเรือนเฮามาไว้นี่ เห็นแต่ว่า ลมพัดตึงมาใส่สวนเขาเจ้าโอ้ยจะแม่นซะ หัวเพิ่นก็เลยหักซ้ำ
ก็เลยว่าโอ้ยมันเอาไปนึกว่ามัน
ชีวิตเมืองนอกนะจ๊ะเนาะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ข้อยก็ตกใจเลยนะ
ผู้ใดว่ามันดีจักเทื่อ อันนี้ก็ เฮ็ดจ้ะนี่ ให้เบิ่งหนังหน้าก่อน นี่ดอกกะหล่ำคือกันนี่ เดี๋ยวสิตัด ไปผัดก็กินไปลวกก็ได้
สงสัยนะ
เนี่ยจ้ะ
ข้อยว่าเขาต้องเฮ็ดแปลก
สวย เห็นบ่
เออ
ดอกผักกินได้จ้ะลวก
ที่เมื่อกี้น่ะคิดว่า
จิ้มน้ำจิ้ม
บอกกันได้ที่เบ็คแฮมแต่งงานเนาะกับคนรวย
เฮียน กรีนบ่ได้ลงหยังจ้ะรอ
เบ็คแฮม
แต่ลูกน่ะมันบ่รอเขาคือพ่อนะมันบ่รอเขา
ดินอยู่ ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะผู้ใดได้มาตัดเอาเด้อนี่ อ่อนๆนี่จิ้มน้ำพริก
คนเขาก็รอผู้หญิงก็บ่ค่อยบ่ทันใหญ่
ข้อยว่าเขาบ่มักเมีย
เทนบรอกโคลี เห็นบ่
แต่ว่ามันขาด
แต่เขาบ่
จ้าขอบคุณหลายๆ
เออนั่นแหละ
มันคีบลูกเกินไปคีบ
คน อันเขา
จองหองเกินไป
เขาสิเอิ้นอีพอสนั่นล่ะพอส